ท่ามกลางป่าเขาและหมอกทึบของแคเมอรูนมีเรื่องเล่าขานสืบทอดกันมาจากบรรพชน ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ในความมืด สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่แค่ตำนาน พวกเขาเรียกมันว่าคาเวนดูปีศาจแห่งภูเขามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเหนือธรรมชาติ บางคนว่ามันเป็นวิญญาณที่มาจากความโกรธของภูเขา และบางคนเชื่อว่ามันคือผู้พิทักษ์ของป่าที่ถูกสาป ขนยาวสีดำปกคลุมทั่วร่างกายของมันทำให้มันกลมกลืนไปกับความมืดแห่งป่า มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้แปลงกายเป็นเงามืดหรือสัตว์ป่าที่คนคุ้นเคยเพื่อล่อเหยื่อให้หลงทาง และเมื่อมันปรากฏตัวมันจะไม่มีทางหนี มันไม่เพียงแค่หลอกล่อเหยื่อแต่ยังมีพลังในการควบคุมลม และพายุลมพัดแรงเมฆดำบดบังท้องฟ้าเหมือนกับธรรมชาติ ตอบรับต่อการมาของปีศาจแห่งภูเขานี้ ผู้ที่หลงทางในป่าจะรู้สึกเหมือนถูกเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลามันสามารถสร้างภาพลวงตาทำให้เห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ทั้งทางออกที่ไม่เคยมีจริง หรือแม้แต่เงาของเพื่อนหรือครอบครัวที่หายไป ในที่สุดเมื่อมันเลือกเหยื่อไม่มีทางหนีพลังอำนาจของมันแข็งแกร่งเกินกว่ามนุษย์จะต่อต้านได้ และเมื่อคุณได้ยินเสียงคำรามของมันในความมืด มันอาจจะสายเกินไปแล้ว ตำนานของคาเวนดูยังคงหลอกหลอนผู้คนในแคเมอรูนแม้จะผ่านมาหลายยุคหลายสมัย แต่ว่ามันจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า หรือบางสิ่งที่ยังคงอยู่ในความมืด รอวันกลับมา คาเวนดูมีบทบาทสำคัญในการสอนให้คนเคารพธรรมชาติ และเข้าใจความลึกลับของโลกธรรมชาติที่อาจมีบางสิ่งซ่อนเร้นอยู่ในบางเผ่าพันธุ์พื้นเมืองของแคเมอรูนมีการจัดพิธีบูชา เพื่อให้ภูตผีเช่นคาเวนดูไม่มารบกวน หรือทำให้คนในชุมชนหลงทางตำนานของคาเวนดูจึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและความเชื่อของผู้คนในภูมิภาคนี้
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป